สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ 10 มกราคม 2569 แจ้ง 5 ข่าวบ่าย 5 โมงเย็นครับ มีข่าวอะไรที่น่าสนใจชมและฟังรายละเอียดครับ วันนี้วันเด็กแห่งชาตินะครับ 10 มกราคม 2569 นายกเปิดฉลองวันเด็กแห่งชาติ ชวนเด็กไทยรักชาติไทยใส่ใจโลก ร่วมเล่น Roblox กับโปรแกรมเมอร์เด็ก ปิดทำเนียบ เป็นพื้นที่เรียนรู้สร้างสรรค์นะครับ ก็วันนี้เพจไทยคู่ฟ้าเพจของรัฐบาลขึ้นข่าวนี้นำมาอ่านให้ฟังครับ 10 มกราคม 10:30 น.นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดเดินทางถึงตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลนะครับ โดยมีวงโยธวาทิตโรงเรียนอัสสัมชัญบรรเลงเพลงต้อนรับ จากนั้นนายกรับชมการแสดงนะครับ เด็กไทยหัวใจรักชาติสร้างสรรค์คุณภาพสู่โลกอนาคต จากสมาคมเยาวชนจิตอาสา พัฒนานะครับ แล้วก็รับชมวิดีโอ เกม Roblox การเขียนโค้ดสร้างสรรค์ภารกิจ นักบินฮีโร่ของนายกนายภารกิจจิตอาสา โดยเด็กชายจินยศสุนทรนะครับ นักเรียนชั้นป .6 โปรแกรมเมอร์เด็กแชมเปี้ยนเขียนโค้ดระดับประเทศ ในเวลาต่อมานายกกล่าวเปิดงานพร้อมให้โอวาทแก่เด็กและเยาวชน โดยกล่าว อย่างเป็นกันเองว่าวันนี้ลุงและพี่ๆข้าราชการได้มาเปิดทำเนียบรัฐบาลตั้งแต่เช้าเพื่อต้อนรับให้เด็กๆได้เข้ามาเยี่ยมชมสถานที่ทำงานของพวกเรา อยากให้เยาวชนของชาติได้ร่วมกันสร้างความทรงจำในวันเด็ก และกล่าวถึงคำขวัญรักชาติไทยใส่ใจโลก นายกกล่าวเพิ่มเติม ความหมายของคำขวัญคือปลูกฝังให้เด็กไทยเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ และเติบโตอย่างปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่ดี ท้ายนี้นายกกล่าวว่าขอให้ทุกคน เพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์จากกิจกรรมที่หน่วยงานของรัฐจัดขึ้น ที่ทำเนียบ พร้อมอวยพรว่าสุขสันต์วันเด็ก ขอให้เที่ยวงานอย่างสนุกและปลอดภัยจากนั้นนายกได้เปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2569 อย่างเป็นทางการนะครับ อันนี้ก็คือ นายกและเด็กที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้ 10 มกราคม 2569 วันเด็กแห่งชาตินะครับ ในขณะที่จังหวัดอื่นๆก็น่าจะมีการจัดงานทั่วประเทศนะครับ ในขณะที่บางที่บางพื้นที่จัดงานวันเด็กไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ 9 มกราคม 69 ส่วนวันนี้ซึ่งเป็นวันเด็กจริงๆ ก็ให้ผู้ปกครองพาเด็กบุตรหลานไปเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ขอให้เด็ก ไทยทุกคนทุกท่านมีความสุขในวันนี้นะครับ วันเด็กแห่งชาติครับ ข่าวที่ 2 ครับ ข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ อัปเดตสภาพอากาศ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 10 มกราคม 69 ถึงวันที่ 16 มกรานะครับ ช่วงต้นสัปดาห์ ถ้านับจากวันที่ 10 ไปถึงวันที่ 16 ครับ ช่วงต้นสัปดาห์ก็คือวันนี้ 10 11 12 นี่แหละครับ ภาคเหนือและภาคอีสาน ยังคงหนาวเย็นนะครับ อากาศยังคง มีอุณหภูมิต่ำในพื้นที่ตอนบนของประเทศนะครับ ส่วนวันที่ 13 ถึงวันที่ 16 มกราคม 69 ประเทศไทยตอนบนอากาศเริ่มอุ่นขึ้น กับมีหมอกหนาในบางพื้นที่นะครับ ในขณะที่ภาคใต้ ตอนล่างนะครับมีฝนฟ้าคะนองอาจเกิดฝนตกในบางพื้นที่ของภาคใต้นะครับ ช่วงนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือคำเตือนนะครับ ระมัดระวังหมอกหนาขับขี่ปลอดภัย นะครับด้วยการเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ผ่านบริเวณที่มีหมอกหนานะครับโดยเฉพาะในช่วงเช้านะครับก็ระมัดระวังนะครับในขณะเดียวกันก็ระมัดระวังสุขภาพนะครับโรคภัยไข้เจ็บที่มากับช่วงฤดูหนาวโรคระบบทางเดินหายใจไข้หวัดไข้หวัดใหญ่โควิด -19 อะไรประมาณนี้ครับก็ระมัดระวังรวมทั้งฝุ่น PM 2.5 นะครับใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังสุขภาพระมัดระวังอัคคีภัยนะครับ ช่วงนี้ มันแห้งแล้วก็เย็น ถ้ามีไฟ จากการก่อไฟผิงแล้วปลิวไปตกใส่หญ้าแห้งตกใส่ตอฟางข้าวอาจจะไหม้ได้แล้วก็ก่อนนอนระมัดระวังดูเตาไฟที่ใช้ถ่านปรุงอาหารอะไรก็แล้วแต่นะครับก่อนนอนก็อย่าลืมดับไฟให้สนิทนะครับเพื่อป้องกันอัคคีภัยนะครับเกี่ยวข้องกับสภาพอากาสหนาวช่วงนี้ นะครับก็นำมาบอกมากล่าวกันนะครับ ข่าวที่3ครับพรุ่งนี้ 11 มกราคม 69 เลือกตั้งนายกอบตสมาชิกอบตนะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับในเขตอบตที่มีการจัดการเลือกตั้งนะครับพรุ่งนี้ 11 โมงพรุ่งนี้ 11 มกราคม 69 8 โมงเช้าถึงบ่าย 5 โมงเย็นก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ของท่านนะครับ เพื่อให้ได้คนที่ท่านอยากให้เป็นนายกเพื่อให้คนที่ท่านอยากให้เป็นสมาชิกได้เข้าไปทำหน้าที่ในสภานะครับ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะครับ ข่าวที่4ครับ เลือกตั้งนายกอบตสมาชิกอบตพรุ่งนี้ 11 มกราคม 69 ระวังอย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง การหาเสียงนะครับ วันนี้ 10 มกราคม 69 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเขาให้งดการหาเสียงนะครับจนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ 11 มกราคม 69 งดการหาเสียงใครที่เป็นหัวคะแนน หาเสียงให้ผู้สมัครนายกหาเสียงให้ผู้สมัครสมาชิกอบตนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้นะครับ เขาให้งดการหาเสียงทุกประเภทนะครับป้ายโฆษณาประชาสัมพันธ์ป้ายหาเสียงนายกป้ายหาเสียงสมาชิกก็ให้ปลดลงนะครับ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปปลดป้ายนะครับอันนี้อย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับถ้ายังมีป้ายอยู่ถือว่าผิดกฎหมายเลือกตั้งประเด็นนี้นะครับนอกจากนั้นยังมีประเด็นเรื่องสุรานะครับ 10 มกราคม 69 วันนี้ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจนถึง 18 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ 11 มกราคม 69 ห้ามขายสุรานะครับร้านค้าขายสุรามีความผิดนะครับห้ามจำหน่ายจ่ายแจกสุราห้ามจัดเลี้ยงสุรานะครับถ้าฝ่าฝืนมีโทษ ทั้งจำทั้งปรับนะครับ ก็อันนี้ก็ระวังอย่าทำผิดกฎหมายเลือกตั้งนะครับนำมาบอกมากล่าวกันวันนี้ครับ ข่าวที่5ครับ เลือกตั้งนายกอบตเลือกตั้งสมาชิกอบตวันพรุ่งนี้ 11 มกราคม 69 สำนวนนี้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าครับเงินไม่มากาไม่เป็นอันนี้จริงหรือเปล่าครับอันนี้เราไม่พูดนะครับเราไม่กล้าพูดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการเลือกตั้ง สมาชิกอบตที่มีการเลือกตั้งนายกอบตคงจะรู้กันเองดีว่าสำนวนนี้เป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องล้อเล่นกันครับ หรือเป็นเรื่องพูดกันตลกโหกฮาครับ เงินไม่มาการไม่เป็นตกลงเป็นเรื่องจริง หรือเป็นเรื่องพูดกระเช้าเย้าแหย่กันเฉยๆอันนี้นำมาบอกมากล่าวไม่ใช่ข่าวครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ โดยหลักการที่ผ่านมานะครับ ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา คืนวันนี้คือคืนวันที่ 10 มกราคม 2569 เขาบอกว่ามีประชาชน ในพื้นที่ที่มีการเลือกตั้งสมาชิกอบตนี่แหละ อันนี้หมายถึง สมาชิกอบตและนายกอบตนี่แหละ อันนี้หมายถึงการเลือกตั้งครั้งก่อนนะ เขาบอกว่ามีคนนี่ไม่หลับไม่นอนกันเพื่ออะไรครับ เพื่อรอให้ตัวแทนจากผู้สมัครนายกอบตตัวแทนจาก ผู้สมัครสมาชิกอบตหรือว่าหัวคะแนนนั่นแหละครับ มาเคาะประตูบ้านกลางดึก เพื่อที่จะ แจกเงินซื้อเสียงอะไรประมาณนี้ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งก่อนมีคนพูดอย่างนี้นะครับ วันนี้วันที่ 10 มกราคม 69 จะเป็นคืนที่คนไม่หลับไม่นอนจริงหรือเปล่า เงินไม่มาการไม่เป็นเป็นเรื่องจริงไหมท่านผู้ชมทางบ้านที่อยู่ในพื้นที่ที่มีการเลือกตั้งนายกอบตสมาชิกอบตคงจะทราบกันดีครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ